โอเค เรามาเริ่มต้นด้วยการนะทำใจให้ปิติสุขเนาะ เอ้าลืมไมค์อีกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ลืมไมค์อีกแล้ว <laughs> ขอไปเอาไมค์แป๊บนึงนะฟังเพลงไปก่อนนะคะ ขอบคุณกันไปก่อนนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สัมผัส
สวัสดีทุกคนค่ะ
ก็จะรู้ว่ามันจริง
คือแบบ มันมืดแล้วไงเราก็ไม่อยากตะโกนอ่ะขอใช้ไมค์นะขอใช้ไมค์
ทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝัน
เป็นจริงในวันนี้ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มนะ มาเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่กันนะคะวันนี้เลย
จากวันนี้เราจะ
จริงๆวันนี้เกดขอให้นะคะเป็นวันที่1เดี๋ยวเกดจะไปเพิ่มหัวข้อเนาะว่าครูเกดแบ่งปันวันที่1นะคะ
ด้วยคำว่าขอบคุณ
สวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีโค้ชหญิงสายเสกค่ะสวัสดีคุณน้ำด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลย
หัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและ
ศรัทธา ขอเสียบนิดนึง
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่
หารูก่อนรูอยู่ไหนเนี่ย
ที่บันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา
อ๋อ
ชีวิตใหม่
ที่ใหญ่กว่าเดิมสวัสดีพี่ฝนค่ะโอ้โหคิดถึงคิดถึงคิดถึงพี่ฝนสบายดีไหม โอ้เราไม่ได้คุยกันนานเลยนะคะ โอเค โอเค เสียงชัดเนาะนะคะใจก็ชัดด้วย <laughs> อ้าว เพลงขอบคุณจะมาเต้นอีกแล้วเนาะใจมันแบบเบิกบานเบิกบานละเริงละเริงนะคะ <laughs> ได้ยินเสียงเกตชัดนะคะ ชัดเนาะ วันนี้นะคะ ตั้งใจที่จะมาให้จะแบ่งปันทุกคนจริงๆเลยวันนี้นะคะขอถือเป็นวันที่1เลยนะคะที่เกดนะคะจะมาเปิดใจและแบ่งปันใน21วันต่อไปนี้นะคะเกดตั้งใจให้ทุกคนจริงๆเนาะเรามาโปรแกรมไปด้วยกันนะคะรับฟังไปด้วยกันเนาะนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ วันนี้เกดอยู่ในบรรยากาศที่แบบแสนดีมากๆนะคะบรรยากาศดีอากาศที่วิเศษสุดนะคะบรรยากาศดีมากนะคะที่ต่างจังหวัดบ้านยายบ้านแม่เกดเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณอรสา <laughs> สบายดีไหม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่นเสียงเกดชัดไหมคะเสียงเกดชัดเจนเนาะคุณน้ำเสียงเกดชัดเจนเนาะ เกดจะได้ไม่ต้องตะโกนเสียงดังไงเนาะ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำพา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเดี๋ยวจบเพลงนี้นะคะเดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งนะ แล้วเรามาเริ่มต้นกันนะคะวันนี้นะคะเริ่มต้นนะคะวันแรกนะ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะด้วยการเปิดใจอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะ ทำไมแสงมันแบบจ้าๆเจอจ้าๆอย่างนี้ออร่ามาเต็มเลยนะคะ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล โอเคชัดเจนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีคุณศิระอิมพลอยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะโอเคไหมยิ่งการให้นะคะเรายิ่งให้ออกไปนะคะเรายิ่งได้บุญนะยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีโอเคไหมคะขอบคุณมากเลยทุกคนที่แชร์ไปนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณครูสิตาด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแชร์กันก่อนขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ แชร์แป๊บหนึ่งไม่เสียเวลานะ วันนี้นะคะเกดก็อยู่บ้าน จะไปพูดถึงเรื่องขายของอีกแล้วคือจะบอกว่าขายดีอะนะ <laughs> ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานได้นะคะ อ่ะแต่เดี๋ยวขอแชร์ก่อนแป๊บนึง ดูดิคนทักกันเข้ามาเต็มเลยวันนี้นะคะโปรเจกต์นะป้านลักย่า อ่ะ จะไปโปรเจกต์อีกแล้วเห็นไหม มันก็แบบจะเข้าเรื่องทีเลยนะคือมันอยากแบ่งปันนะ นึกอะไรได้ก็จะพูดนะอ่ะพูดในเรื่องหัวข้อเราวันนี้ดีกว่า ขอแชร์ก่อนนะคะใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีนะ
อยากแบ่งปันนะ นึกอะไรได้ก็จะ
ขอให้คนทุกคนนะคะ ที่เล่นออนไลน์นะคะคนทุกคนที่เล่นออนไลน์คนทุกคนที่ได้เข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะโคตรโชคดีเลยนะ ใครได้ดูไลฟ์นี้นะคะขอให้ตื่นรู้นะแล้วก็เอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิต ทำจิตทำใจ เพื่ออนาคตเพื่อคนที่เรารักโอเคป่ะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีค่ะเพียง ขอให้คนทุกคนที่ได้อยู่กลุ่มที่เกดแชร์ไปทุกกลุ่มใน Facebook ขอให้เขาตื่นรู้ทันทีค่ะเพียง มีเล่นของด้วยนะ <laughs> เนื่องจากนะคะเราไม่ได้แชร์กลุ่มนะคะมาเป็นเวลาประมาณ1อาทิตย์แล้วนะคะ คุณมาร์คนะคะคุณ Facebook ให้เราพักผ่อนการแชร์นะคะเราก็ ไม่ได้แชร์นะตอนนี้เราแชร์ได้แล้วเราเริ่มแชร์ได้แล้ววันนี้นะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะ อาจจะไม่ได้เปิดเพลงแล้วนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะหลายๆคน พูดอีกแล้วต้องเข้าเรื่องอีกแล้วว่านะคะว่าในสถานการณ์แบบนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนแต่ตอนนี้คือโควิดมาดังใช่ไหมคือมาแรงใช่ไหมเราก็นะพูดถึงเรื่องโควิดยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะคะในสถานการณ์แบบนี้นะคะมันเป็นการที่หลายๆคนอะ เริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดหลายๆคนอะเริ่มคิดจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายๆคนเริ่มคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมองอนาคตของตัวเองใหม่ นะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนดี นะคะวันนี้เกด อยากมาแบ่งปันทุกๆคน ให้เริ่มนะคะไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะคะให้คุณมองถึงคนที่เรารัก เป็นหลักในการที่คุณจะตั้งเป้าหมายทำอะไรด้วย นะวันนี้ค่ะเอายังไม่แนะนำตัวเองเลยใช่ไหมเอาวันนี้วันที่1 <laughs> โอเคก็เป็นแบบนี้เลยนะอย่าถือสานะคะแต่เอาความรู้ที่เกดจะให้เนี่ยนะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดีกว่านะคะครูเกดค่ะขอแนะนำตัวเองนะคะครูเกดค่ะ นิพาดากตศิลานะคะเริ่มต้นนะคะที่ได้มาเรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เมื่อก่อนค่ะเกดก็ชอบเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะชอบเรื่องการคิดบวกอยู่แล้วเรื่องการพูดดีคิดดีอะไรเงี้ยชอบอยู่แล้วชอบฟังฟังแล้วมันแบบรู้สึกดีอ่ะฟังแล้วรู้สึกดีแล้วเราอยากเป็นแบบนั้นเราอยากมีชีวิตที่ดีเราอยากมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ได้แต่ฟัง เอามาลงมือใช้ในชีวิตประจำวันไม่เป็นค่ะ นะคะดูมาหลายครูค่ะดูมาหลายครูไม่ว่าจะเป็นครูดังๆครูเรียบร้อยครูไม่เรียบร้อยครูหล่อครูไม่หล่อดูมาค่ะนะคะแต่ ไม่เคยประสบความสำเร็จไม่เคยเอามาลงมือใช้จริงเพราะไม่รู้จะทำยังไง นะคะแต่พอได้มาเจอครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ก่อนเลยที่ทำให้เกดเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ได้ เอากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่เรียนรู้เนี่ยเอามาลงมือใช้จริง คือครูสอนง่ายสอนเข้าใจง่ายในภาษาบ้านๆแล้วครูสิตาเริ่มมาจากคนจนจริงๆและเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดวันนี้ค่ะเกดเองค่ะก็เรียนรู้จากครูสิตา นะคะคือเราเชื่อมั่นในผลลัพธ์ของเขาแล้วเขาก็เริ่มจากคนจริงๆซึ่งครูที่เกดดูมาเนี่ยคือบางคนก็รวยแล้วแล้วมาล้มแล้วมากลับมารวยกลับมาเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ครูสิตาค่ะเริ่มจากคนจนจริงๆแล้วมาพลิกชีวิตจริงๆนะคะวันนี้ค่ะก็เลย เชื่อมั่นนะคะ ในตัวครูสิตา เนาะจากการที่เรียนรู้กับครูสิตา มาหลายคลิปนะคะ เราก็ได้ตื่นรู้ในเรื่องกฎจักรวาลแล้วก็เอาไปลงมือทำผลลัพธ์ก็เกิดผลลัพธ์ก็เกิดนะคะก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตมาชีวิตดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวความรักการงานสุขภาพความสุขการเงินทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยนะคะจากการเรียนรู้กับครูสิตาและเอามาลงมือทำวันนี้ค่ะเกดเลยอยากจะมาขอแบ่งปันทุกๆคนค่ะเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันเนาะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเปิดใจค่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างคุณต้องเปิดใจหมดจริงไหมถามตัวเองดูไม่ต้องตอบเกดก็ได้นะคะ เปิดใจค่ะ1เปิดใจอะไร เปิดใจที่จะเรียนรู้จากคนสำเร็จ ไม่ว่าเขาจะสอนอะไรให้คุณเปิดใจก่อนสิ่งที่เขาทำมาเขาเอามาบอกต่อคุณสิ่งที่เขาทำมาเขาเอามาแนะนำคุณเพราะเขาเริ่มจากจนจริงๆแล้วเขาอยากจะช่วยเหลือคนจริงๆนะคะให้เราเปิดใจตอนแรกอ่ะ คนยังไม่รู้ก็ยังไม่เชื่อหรอกค่ะว่ามันจะจริงไหมถูกป่ะ แต่ให้เราเปิดใจไงวันนี้พูดถึงเรื่องการเปิดใจนะคะให้คุณเปิดใจค่ะเปิดสมองเปิดความคิดเปิดการพูดคุย สำคัญเลยคือเปิดจิตเปิดใจที่จะรับฟังคนสำเร็จ เข้าใจไหม เปิดจิตเปิดใจค่ะที่จะรับฟังคนสำเร็จค่ะเรา เปิดใจเชื่อก่อน เปิดใจเชื่อว่าเราเปิดใจเชื่อตัวเองก่อน นะเปิดใจเชื่อตัวเองก่อนว่าเราจะสำเร็จได้แบบเขา วันนี้เกดขอเป็นสะพานบุญค่ะเกดขอเป็นสะพานบุญที่จะเอาคำสอนต่างๆของครูสิตาความคิดต่างๆของครูสิตาเอามาแบ่งปันทุกๆคนค่ะนะคะวันนี้เปิดใจเชื่อก่อนค่ะว่าครูสิตาหรือเกดเองที่มาแบ่งปันในวันนี้ จะทำให้คุณ เปลี่ยนชีวิตจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดตามแนวทางของครูสิตาโอเคไหมนะคะตอนนี้ทุกคนเปิดใจนะคะเปิดใจที่จะรับฟังครูเกตหรือเกตนี่แหละจะเรียกอะไรก็ได้นะเปิดใจรับฟังก่อนนะคะเมื่อคุณเปิดใจรับฟังแล้วทีเนี้ยเรามาเข้าเรื่องกัน นะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะดึงดูดมาเองอยู่แล้วสวัสดีครูปาเศรษฐีร้อยล้านด้วยจ้ะนะคะแต่ หลายๆคนไม่รู้ว่ามันคือกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล หลายๆคนไม่รู้ค่ะและหลายๆคนก็อาจจะไม่เชื่อเห็นเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเห็นเป็นเรื่องงมงายบางคนบอกเกดว่าเป็นลัทธิบ้าบอ <laughs> บ้าบอไปแล้วนะคะกฎจักรวาลค่ะคือกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะคือกฎธรรมชาติที่คนที่เขาประสบความสำเร็จกันที่นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเขารู้กัน แต่ ชาวบ้านไม่รู้ไง ไม่อย่างนั้นเขาจะมีคนรวยน้อยกว่าคนจนเหรอเพราะคนรวยเขารู้แล้วเขาเปิดใจไงคะ แต่คนส่วนมากไม่เปิดใจไง เพราะไม่เคยเห็นก็คิดว่าไม่เคยมีแต่คุณลองคิดกลับกันค่ะหลายๆอย่างที่คุณทำมาหลายๆอย่างที่คุณพิสูจน์มา บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้แต่ทำไมคุณยังเชื่อเลย ถูกปะ หลายๆอย่างที่พิสูจน์ไม่ได้ยังเปิดใจเชื่อเลย แต่ทำไมกฎธรรมชาติ กฎวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์มาแล้วอะ ทำไมไม่เปิดใจเชื่อ เพราะตัวเองทำไม่ได้เหมือนเขาไง ข้ออ้างของคนไม่สำเร็จค่ะ คือตัวเองทำไม่ได้เหมือนเขา มาจากความขี้เกียจเลย เกตสรุปเลยคนที่ไม่สำเร็จเกิดจากความขี้เกียจ นอกจากไม่เปิดใจแล้วยังขี้เกียจทำด้วยบางคนบอกว่าโอ้ทำความดีมันยากทำความเลวง่ายกว่า ก็เพราะคิดแบบนี้ไง มันเลยไม่ได้เหมือนเขา นะคะ กลับเข้ามาเรื่องเปิดใจ กลับเข้ามาเรื่องเปิดใจ1เปิดใจให้กับตัวเองค่ะ เปิดโอกาสเปิดใจให้กับตัวเองค่ะได้เรียนรู้คนสำเร็จพอเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเปิดใจในการลงมือทำตามเขา1เปิดใจเชื่อแล้วนะคะ2เปิดใจในการลงมือทำตามเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาปูพรมแดงมาให้เรียบร้อยแล้วครูสิตาค่ะปูพรมแดงมาให้เรียบร้อยแล้วเราแค่เดินบนพรมแดงอยู่ในลู่ของเรา แล้วก็ทำตามเขาแค่นั้นเองย้ำแค่นั้นเอง แต่หลายๆคน ที่ ไม่ได้อยู่ในลู่ตัวเองอ่ะ ชอบเอาไม้ไปเขี่ยหมาข้างทาง ชอบไปฟังเสียงนกเสียงกา เสียงเหล่านั้นค่ะอาจจะมาจากญาติพี่น้องเสียงเหล่านั้นอาจจะมาจากคนที่เรารัก ที่เขาพูดมาก็เพราะเขาเป็นห่วงเรา เขาเป็นห่วงเราเพราะอะไรเพราะชีวิตเขาก็ไม่เคยเจอแบบนี้ไง แล้วเขาก็คิดว่าเขาก็เลยคิดว่ามันไม่มีจริง และเขาก็ไม่ได้มาเรียนรู้แบบเราไง เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นค่ะอย่าไปโกรธเขาค่ะอย่าเอาไม้ไปเขวี้ยงหมาข้างทางค่ะอยู่ในลู่ของเราเปิดใจลงมือทำในลู่ของเราค่ะ นะคะเปิดใจในลงมือทำในลู่ของเราเมื่อไหร่ที่เราถึงเส้นชัย แล้วเราไม่หยุดขออนุญาตเอาคำสอนครูสิตาในคอร์ส coaching VIP มาบอกเราทุกคนเมื่อไหร่ที่เราไม่หยุดวิ่งพอเราถึงเส้นชัยแล้วเราไม่หยุดวิ่ง เราวิ่งต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนข้างหลังเขาจะตามเรามาเอง ตามในที่นี้ตามยังไงตามในที่นี้เขาจะตามมาในรูปแบบเฮ้ยกลับมาได้แล้วมึงกลับมาได้แล้วมึงกลับมาได้แล้วแต่เราไม่หยุด coaching อันนี้เกดตื่นรู้มากเลยนะที่ไปโหพูดแล้วขนลุกเลยอะไม่ได้พูดเรื่องนี้มานานแล้วนะคะ เกดตื่นรู้มากเลยนะที่ครูตาบอกว่าครูตาวิ่ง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 ไปถึงเส้นชัยแล้วเส้นชัยยังคาดอกอยู่เลยแต่ครูสิตายังวิ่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 งไม่หยุด จนคนที่อยู่ข้างหลังจากที่ไม่เชื่อจากที่หาว่าบ้าจากที่หาว่ามึงเป็นอะไรมึงหยุดได้แล้ว นะคะเขาเดินตาม ทุกวันนี้ครอบครัวครูสิตาค่ะ เดินตามครูสิตาหมดเชื่อหมด แล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่ครอบครัวค่ะเป็นคน ทั้งโลกหลายประเทศทั่วโลกแล้วที่เปิดใจเรียนรู้กับครูสิตา นะคะวันนี้ค่ะ คลิปนี้ไม่นานหรอกนะพูดเรื่องการเปิดใจจริงๆมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบยากเย็นมากมายเลยนะแค่เปิดใจเพียงแต่คุณน่ะ ขอให้ ใช้ใจตัวเองมาสัมผัสใช้ใจตัวเองคิดก่อน ทำไมถึงบอกไม่ให้ใช้สมองคิด ใช้ใจคิดมันจะรู้สึกกว่าค่ะนะคะให้คุณใช้ใจตัวเองคิดก่อนว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไหม คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือไม่ ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณก็ไม่ต้องเปิดใจอะไรทั้งนั้นโอเคป่ะแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะวันนี้ค่ะเริ่มเลยค่ะวันนี้ถือเป็นวันที่1ขอเป็นวันที่1ที่ครูเกตจะแบ่งปันทุกคนนะคะ21วันนี้ค่ะเราจะมาเทรนด้วยกันในการเปลี่ยนแปลงชีวิตโอเคไหมนะคะวันไหนที่ครูเกตยังไม่มา ดึกแล้วทั้งวันยังไม่มา กรุณา inbox มาเตือนด้วยโอเคป่ะ <laughs> นะคะกรุณา inbox มาเตือนด้วยโอเคไหมแต่เราจะมา train ด้วยกันทุกวันนะคะจะมาแบ่งปันทุกวันนะคะ ในเรื่องของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่ครูเกตได้เรียนมาเนาะถ้าพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะเปิดใจวันนี้เริ่มต้นก่อน ยังไม่ต้อง ฟังอะไรเยอะยังไม่ต้องคิดอะไรเยอะเริ่มต้น ที่ใจตัวเองก่อนว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไหมถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าใช่กดติดตามกันไว้นะคะกดติดตามกันไว้กดเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะกดติดตามกันไว้ เดี๋ยวครูเกตจะไปดูนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำบอกต่อกันในวันอื่นๆอีกถัดไปโอเคไหมคะวันนี้ค่ะขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่เข้ามา ทำความรู้จักกันเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์ใครที่แชร์ไปคุณก็ได้บุญมากมายมหาศาลเพราะวันนี้เราจะเป็นวันที่เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตกันในสถานการณ์แบบนี้โอเคไหมคะวันนี้นะคะขอบคุณสวัสดีพี่ชนาจากเกาหลีด้วยค่ะนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในวันต่อไปมาเทรนตัวเองมาแบ่งปันนะคะใครได้ดู ใครได้เจอครูเกดโคตรโชคดีและสบายเปลี่ยนแปลงชีวิตไปอีกชั่วกับชั่วกันตลอดทุกภพทุกชาติไปเลย พูดอาจเหมือนจะดูเวอร์นะคะแต่เราอธิษฐานจิตมาแล้วจริงๆเกดอธิษฐานจิตมาแล้วก่อนที่จะไลฟ์นี้นะคะอธิษฐานจิตมาแล้วว่าใครที่เจอเกดโคตรโชคดีเกดอธิษฐานจิตหลายอย่างที่ทำให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงโอเคไหมนะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีทุกคนค่ะบ๊ายบาย Good night นอนหลับฝันดีนะคะ